เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือ Coolerist Solo Podcast ตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ช่วงนี้เลข Podcast เดินเยอะหน่อยนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นคอนเทนต์ประเภทเนื้อหา Article คือเป็นบทวิเคราะห์ มันมีการคิดอะไรมากกว่าปกตินิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยอ่ะยกให้มันเป็น Solo Podcast ก็แล้วกัน ในช่วงประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมาหลังจากที่เอ่อเรื่องข่าวของ Helldiver นะครับ เริ่มที่จะซาลงไปแต่ว่ายังมีแรงกระเพื่อมอยู่เนืองๆนะ Helldiver ยังไม่ได้เป็นคดีที่จบดีนะ แต่ว่ามันดันถูกข่าวใหญ่ของวงการเกมมาแย่งซีนไปซะก่อน ผมได้รายงานไปในข่าวประจำวันก่อนหน้านี้แล้วว่ามันมีกรณีเหตุของการที่ Microsoft Xbox นะครับไปปิดสตูดิโอทำเกมรวดเดียวถึง สี่ สตูดิโอด้วยกัน เป็นการปิดไปเลย สาม สตูดิโอ แล้วก็เป็นการยุบรวมกับสตูดิโออื่นอีก หนึ่ง สตูดิโอ ซึ่งมันเป็นเรื่องราวใหญ่โตมากกว่าที่หลายๆคนคาดคิดมากครับ ในเมืองไทยเราเนี่ยอาจจะด้วยว่ากลุ่มแฟนของ Xbox เนี่ยอาจจะไม่ได้มีขนาดใหญ่มาก ก็มีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เยอะ แต่สำหรับทางต่างประเทศทางตะวันตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางอเมริกาเนี่ย Xbox มันเหมือนกับแนบขนานไปกับชีวิตของเกมเมอร์ เจเนเรชัน สอง เจเนเรชันผ่านมานะครับ มีเด็กจำนวนมากที่เขาเกิดขึ้นมาแล้วเขาได้จับ Xbox รุ่นแรก เขาผ่าน Xbox สามหกศูนย์ เพราะมันเป็น product ของอเมริกาของ Microsoft ในตอนนั้น แล้วก็เล่นมาจนโตจนถึงปัจจุบัน มันจะมีความผูกพันกันแน่นแฟ้นแน่นหนา เหมือนกับที่เราโตมากับ Famicom เราโตมากับ PlayStation สอง อะไรอย่างเงี้ย ของฝรั่งเขาก็มีทางนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางมากจากทาง Content Creator ตะวันตก รวมไปถึงสำนักข่าวตะวันตก แล้วเมื่อผมฟังมามากๆเข้า ตกผลึกกับตัวเองมากๆเข้า ผมเห็น layer ของปัญหานี้ว่าก็ไม่ใช่แค่เรื่องที่จะรายงานกันเป็นข่าวง่ายๆว่าโอเค วันนี้ Xbox ลุกขึ้นมาปิด สี่ สตูดิโอในอาณัติของตัวเอง แล้วจบไปครับ ปัญหานี้มันมีความลึกซึ้งมากกว่านั้น เราจะอาจจะมองได้ว่ามันเป็นปัญหาของอุตสาหกรรมเกมโดยรวมเลยก็ได้ แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้น เราอาจจะต้องมาไล่ layer กันหน่อยว่า เฮ้ย มันไม่ใช่แค่การปิด สี่ สตูดิโอ มันมีอะไรหลายอย่าง คือผมมานั่งคิดแล้ว ผมได้ข้อสรุปมาว่า นโยบายการดำเนินกิจการทุกอย่างที่ Xbox ทำในระยะหลังขมวดรวมกันทำให้เกิดผลสิ่งนี้ครับ แล้วคนกลัวกันมากว่า เฮ้ย มันจะเป็นแรงกระเพื่อมที่มันจะส่งต่อไปกับสตูดิโออื่นๆ หรือเปล่า อ่ะ เรามาเริ่มกันกับอะไรที่มันง่ายๆก่อน อย่างแรกเลยคือทางแฟนๆเกมมองว่าผู้บริหารระดับสูงของ Xbox เนี่ยผิดคำพูดของตัวเองครับ ผู้บริหารระดับสูงของ Xbox เนี่ยเราก็คงจะจิ้มไปที่ สาม คนใหญ่ๆ ก็คือจะมี Matt Booty ซึ่งเป็น Head of Xbox Studio ก็เป็นคนที่คุม สตูดิโอในเครือของ Xbox ทั้งหมด ซึ่งก็มี ยี่สิบสามสิบ สตูดิโอเนี่ยนะ แล้วก็จะมีคุณ Phil Spencer นี่ก็จะเป็นคนที่รู้จักกันดี เพราะว่าขึ้นเวที Presentation เกี่ยวกับ Xbox บ่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นนายใหญ่ของ Xbox นะฮะ แล้วก็ Sarah Bond นะครับ Sarah Bond เนี่ยเขาก็ตำแหน่งเขาเป็น President ของ Xbox ในขณะที่ Phil Spencer เนี่ยเป็น ซี อี โอ แล้วทีนี้ สาม คนนี้เนี่ยเขาผิดคำพูดอะไรกันล่ะ Matt Booty เองเนี่ยเขาเคยบอกว่าพวกเขาอยากได้เกมกล่องครับ เกมกล่องได้ที่นี้ก็คือเกมทำรางวัลนะครับ ได้รางวัลได้ถ้วย ขนาดเกมเนี่ยไม่ต้องใหญ่ก็ได้ ไม่ต้องขายดีอะไรก็ได้ แต่เราอยากได้เกมแบบนั้นในมือเยอะๆนะครับ ซึ่งพอมันเกิดเหตุการณ์ปิดสตูดิโอ Tango Gameworks ซึ่งเป็นคนทำ Hi-Fi Rush เนี่ยมันคือเกมที่ตรงสเปคของ Matt Booty หมดทุกอย่างเลย คือเป็นเกมไซส์เล็กหน่อย เกมคุณภาพดีๆ ประสบความสำเร็จด้วย แล้วทำไมถึงมาปิดสตูดิโอของเขาล่ะ รวมไปถึงคุณ Phil Spencer เองเนี่ยเคยพูดเอาไว้ในหลายเวทีทำนองว่าเนี่ยเราให้ความสำคัญกับคนที่ทำเกม ให้คุณค่ากับคนที่ทำเกม เราจะดูแลพวกเขาอย่างดี ให้อิสระในการทำงาน เราจะไม่ทำตัวเหมือน Publisher Triple A ต่างๆ ที่เน้นทำเกมมาขาย แต่ว่าไม่สนใจคุณภาพนะ ไม่สนใจชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่สร้างงานเหล่านี้ขึ้นมา เราเคยมีประสบการณ์มาก่อนกับการที่จะต้องปิดสตูดิโอ Lionhead ทีมที่ทำ Fable ไปเมื่อนานมาแล้วนะ เราจะไม่ยอมให้เกิดเรื่องในทำนองนี้ซ้ำสองอะไรขึ้นมาอีกนะ นี่คือสิ่งที่ทาง Microsoft เคยพูด Phil Spencer เนี่ยตอน Hi-Fi Rush ออกมาใหม่ๆ ก็ออกมาพูดว่าเกมมันประสบความสำเร็จมากนะครับ คนโหลดเอ่อน่าจะประมาณ สองสาม ล้านคนนะผมจำไม่ผิดนะ ตอนที่มันลง Xbox Game Pass นะ ตอน Redfall ออกมาแล้วแป๊กเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่ต้องกลัว เราไม่มีการไล่คนออก เราไม่มีการปิดบริษัทอะไรใดๆ เพราะว่ามันเป็นเกม Live Service เดี๋ยวมันอัปเดตไปเรื่อยๆอ่ะเกมมันก็มีคุณภาพกลับมาดีขึ้นเองได้อะไรทำนองนี้นะ จะไม่ยอมแพ้จะสู้ต่อไป ตัวคุณซาร่าบอนเองเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ข่าวใหญ่ปิด Tango ปิด Arkane Austin เนี่ยก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง Bloomberg ด้วยครับ แล้วก็ตอบคำถามได้ไม่ค่อยจะดีเลยครับ คือพิธีกรเนี่ยเขาก็ถามว่า เอ้ยทำไมปิดสตูดิโอหลายสตูดิโอแบบนี้ แล้วอนาคตของทาง Xbox Gaming จะเป็นยังไงจะมีเกมอีกไหม แล้วตัวเธอก็ตอบในทำนองว่าอุตสาหกรรมมันไม่เติบโตเนี่ย มันกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านทำให้เราก็ต้องตัดสินใจอะไรแบบนี้ เพราะว่าเราก็ต้องทำให้ธุรกิจมันอยู่รอด แต่ว่าเป้าหมายของ Xbox ที่จะเป็นเอ่อ Publisher ที่ดีเป็น Console Maker ที่ดีก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เรายังมีเกมเล็กเกมใหญ่ให้คุณเลือกเล่นต่างๆ มากมาย คือฟังดูแล้วมัน มันขัดแย้งกันเองนะครับ คือการที่คุณจะประสบความสำเร็จ การที่คุณจะมีเกมในมือเยอะๆ มันคงไม่ใช่การปิดสตูดิโอเป็นแน่ใช่ไหมฮะ คือทีนี้ ก็ต้อง to be fair กับ Xbox นะ Xbox ไม่ใช่ Publisher เจ้าแรกที่มีการปิดสตูดิโอ Sony เคยปิดสตูดิโอเยอะแยะ หรือว่า อี เอ เองนี่ก็ตัวดีเลยนะ อี เอ ก็ชอบไปฆ่าสตูดิโอนั้นสตูดิโอนี้ โอ้โห นี่เราจะต้องถึงวันที่เราจะต้องเปรียบเทียบ Xbox กับ อี เอ กันแล้วเหรอเนี่ย คือมันก็มี Publisher หลาย ๆ เจ้าที่ชอบปิดสตูดิโอทิ้งไปเหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่าการที่ Xbox ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในครั้งนี้เนี่ย ก็เพราะว่าคนไม่คาดคิดว่า Xbox จะทำแบบนี้ได้ลงคออะไรทำนองนี้มากกว่า นี่คือประเด็นแรกนะ ทดเอาไว้ก่อนว่าทางผู้บริหารเองเนี่ย เคยพูดออกมาในลักษณะว่าเป็น Marketing Talk พูดแล้วได้ภาพได้แสงดูดีมากๆ แต่พอถึงเวลาจริงๆแล้ว เฮ้ย มันไม่ได้รักษาคำมั่นสัญญาอย่างที่เคยพูดไว้ประกาศเอาไว้นี่นะ แล้วต่อไปนี้ความเชื่อมั่นคืออะไร ความน่าเชื่อถือคืออะไร มัน มัน มันเลยกลายเป็นเรื่องที่กระเพื่อมไปหมดครับ ถ้าสตูดิโอที่ทำงานดี มีผลงานดีๆออกมายังถูกปิดได้ แล้วเกมที่ดีขนาดไหน ต้องประสบความสำเร็จขนาดไหน ถึงจะพอใจคุณ อย่างในกรณีของ Arkane Austin เนี่ย Redfall อาจจะเป็นเกมที่ไม่ประสบความสำเร็จก็จริง แต่ประวัติของพวกเขาถ้าดูคู่กันนะครับ ทั้ง Arkane Lyon ที่ฝรั่งเศส แล้วก็ Arkane Austin เนี่ย เขาทำงานดีๆกันมาเยอะนะครับ ซีรีส์ Dishonored Prey Deathloop อะไรอย่างเงี้ย คือพลาดครั้งหนึ่งมันจะไม่มีโอกาสหน่อยเลยเชียวเหรอ อะไรทำนองนี้ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูปัญหา layer หลายๆอย่างที่ทับซ้อนกันจนทำให้ Xbox อยู่ในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ครับ ปัญหาแรกเลยก็คือการซื้อสตูดิโอมั่วซั่วไปหมดนี่แหละครับ เราจะเห็นได้ว่าในช่วงหลายๆปีหลังที่ผ่านมาเนี่ย Xbox ไล่เขมือบกิจการ Publisher ไปหลายต่อหลายเจ้ามากๆ พวงใหญ่ที่ได้ไปพวงแรกก็คือ Bethesda นะ ซึ่งมีบริษัทในเครืออยู่เยอะมาก Machine Game id Software ZeniMax อะไรต่างๆ รวมไปถึง Tango Gameworks ด้วย นั่นก็เขมือบมาทีนึงแล้ว รอบนั้นรู้สึกก็จะจ่ายไปหลัก พันล้านเหรียญนะ เจ็ดพัน ล้านเหรียญหรือยังไงเนี่ย แล้วก็เมื่อปี สอง ปีที่ผ่านมาก็มาเคส Activision Blizzard อันนี้ยังไม่รวมแบบพวก ทรีโฟร์ทรี หรือ Coalition ที่ทำเกียร์กับทำ Halo อะไรทำนองนี้ด้วยนะครับ การที่มีสตูดิโออยู่ในมือมากๆเนี่ย ผลก็คือค่าใช้จ่ายมันก็สูงอะครับ ค่าใช้จ่ายมันก็บวมบวมบวมขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วที่สำคัญเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเกมของ Xbox ออกมาน้อยมากๆนะครับ ถ้าเราย้อนปฏิทินไปดูตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เกมของ Xbox แทบจะเรียกว่าหยุดชะงักงันไปโดยที่ไม่ทราบสาเหตุครับ มีเกมออกมาแต่ละปีน้อยมาก แล้วแต่ละเกมก็ไม่ได้แบบทำให้มันเป็น Talk of the Town หรือว่าประสบความสำเร็จทั้งด้านยอดขายหรือว่าคำวิจารณ์ได้เมื่อเทียบกับเกมของ พูดง่ายๆว่าค่ายที่ทำเครื่องเหมือนกันค่ายอื่นอย่าง PlayStation หรือว่า Nintendo เลย ไอเกมที่เอามาขายขายกันทุกวันนี้นะครับ Grounded นะครับ Sea of Thieves Pentiment Halo Infinite นี่คือผลผลิตของเกมเมื่อ สามสี่ ปีก่อน ทั้งนั้นเลยนะครับ คือน้อยเกมมากที่จะแบบเพิ่งออกปีนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นเกม Big Title ที่คนพูดกันเยอะ หรือว่าไม่ต้อง Big Title ก็ได้ให้มันประสบความสำเร็จก็ยังน้อยอยู่ดีครับ แล้วทีนี้มันมาซ้ำกับการเขมือบ Activision Blizzard ไปเมื่อปี สอง ปีที่ผ่านมานี้ด้วยครับ คือการซื้อ Activision Blizzard เนี่ย มันไม่เหมือนกับการซื้อสตูดิโอนั้นสตูดิโอนี้เจ้าสองเจ้าเล็กๆมาเขย่ารวมกันนะครับ Activision Blizzard นี่มันมันเป็นเครื่องจักรขนาดยักษ์ที่มีราคาถึง เจ็ดหมื่น ล้านเหรียญนะครับ ดิวมหากาฬพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินล้างโลกเนี่ย มันใช้เงินสูงมากครับ นั่นหมายความว่าค่าใช้จ่ายที่พวกเขาต้องจ่ายมันจากเดิมที่มันมากอยู่แล้ว มันก็ยิ่งมากเข้าไปอีกไม่รู้จะกี่เท่านะครับ คือมันเหมือนกับคนเคยกินข้าวจานเดียวอิ่มอะตอนนี้กลายเป็นไม่รู้ต้องกินเป็นหม้อเป็นกะละมังเป็นกระสอบกระสอบถึงจะอิ่ม เราประเมินเอาง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ การที่เขาควักเงิน เจ็ดหมื่น ล้านซื้อ Activision Blizzard ราคามาตรฐานเกม Triple A ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ก๊อปปี้ละ เจ็ดสิบ เหรียญถูกไหมฮะ หารเร็วๆเอา เจ็ดสิบ เหรียญไปหาร เจ็ดหมื่น ล้านเนี่ยคุณต้องขายเกมให้ได้ หนึ่งพัน ล้านชุด เพื่อที่จะเอาเงินก้อนนั้นเนี่ย เจ็ดหมื่น ล้านเนี่ยกลับคืนมา แล้วกลับคืนมานี่อย่าลืมว่ามันยังไม่ได้หักค่าใช้จ่าย ไม่ได้หักต้นทุนในการ operate นะครับ คือหักมามันได้ไม่เต็มอยู่แล้วนะ เพิ่งจะได้เงินก้อนนั้นกลับคืนมาเอง แล้วคุณคิดว่าเกมอะไรที่มันจะขายเอายอดขายของเกมทุกเกมมาเทรวมกัน ให้มันได้พันล้านชุด มันเป็นไปได้เหรอ เอาเราเราดูสถิติของ Nintendo กันไปเมื่อไม่นานมานี้ไอ้เกมที่ขายดีสุดๆของ Nintendo ยังขาย หกสิบ ล้านก๊อปปี้อย่างเงี้ย ผมคูณสิบให้อ่ะยังไม่พอเลย ยังไม่ได้ เจ็ดหมื่น ล้านคืนเลย ปัญหามันก็เลยเกิดขึ้นมาว่า เฮ้ย มันบวมเกินไปแล้วนะ แล้วเขาจะไปหวังเอาเกมขนาดเล็กเกมกล่อง แต่ว่าไม่ทำเงินอย่างเดียวเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้แล้วนะ การที่จะเลี้ยงทีมงาน Call of Duty ได้ มันไม่มีใครเลี้ยงได้นอกจาก Call of Duty ของมันเองอะครับ คือมันต้องทำเลี้ยงตัวเองอย่างเดียว เพราะว่าคือมันเหมือนปลาวาฬน่ะ ซึ่งมันกินได้เยอะ แล้วมันก็กินของมันอยู่คนเดียวด้วยอะไรเงี้ย แล้วเขาจะต้องมีวาฬแบบเป็น สิบยี่สิบ ตัวเพื่อเลี้ยงให้องค์กรขนาดมหึมาของเขามันมีชีวิตอยู่ได้ในแต่ละเดือนมันเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงมากครับ ทีนี้เมื่อเราไปซื้อสตูดิโอกันมาเยอะแยะแล้ว นโยบายอื่นๆของ Xbox มันก็น่าฉงนสงสัยครับ อย่างเช่น การเอาเกมไปลงเครื่องอื่น รวมไปถึง พี ซี ด้วยครับ คือเราจะเห็นได้เลยว่า Xbox เนี่ยเริ่มที่จะเอาเกมของตัวเอง ไปลง Nintendo บ้าง ลง พี ซี บ้าง แม้แต่ลง PlayStation ก็ลงบ้าง แล้วมันทำให้คำว่า Exclusive มันมันหมดคุณค่าไปสำหรับตัวของเครื่อง Xbox เอง คือไอ้ประเด็นเรื่อง Exclusive เนี่ยเกมเมอร์เราก็เถียงกันทะเลาะกันมานานนะครับว่า เฮ้ย Exclusive มันยังจำเป็นไหม เกมทุกเกมมันควรจะเล่นได้ทุกที่ ทุกเครื่อง ทุกแพลตฟอร์มที่เราต้องการหรือไม่ ตอนเนี้ยเคสที่บอกว่าเกม Exclusive มันไม่ดี มันไม่มี success case ให้เราเห็นครับ เราเห็นแต่เคสของ PlayStation ที่กอดอกยืนนิ่งด้วย Exclusive ที่คนค่อนข้างจะเชื่อถือนะครับ คนค่อนข้างจะให้ราคามัน ซึ่ง Sony ก็ยังหากินกับ Exclusive อยู่ ถึงแม้ว่าระยะหลังจะมีการเอามาลง พี ซี บ้างแล้ว แต่ก็ถือว่าทิ้งช่วงนานที่ลงเครื่องตัวเองก่อน แล้วกว่าจะไปลง พี ซี ก็ใช้เวลาหลายปี แล้วคนที่เป็นตัวอย่าง success case ที่หนักเลยก็คือ Nintendo ครับ เกมของ Nintendo นี่ไม่มีกระเด็นไปที่ไหนทั้งนั้น อยากเล่นเกมซื้อเครื่องชั้นอย่างเดียวเท่านั้น ไม่มีทางเลือกอื่น กลายเป็นว่าคนที่บอกว่า เอ้ย เกม Exclusive มันตกยุคไปแล้ว มันไม่จำเป็นแล้วเนี่ย ยังไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับ ในขณะที่คนกอด Exclusive เนี่ย รู้สึกว่าจะยังคงยืนหยัดอยู่ได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเสียงด่า ก็มีการด่าบ่นงุ้งงุ้งงิ้งงิ้งกันไปเรื่อยๆ แต่ว่าเขายังอยู่ได้ไง ถ้าบอกว่าการเอาเกมของตัวเองไปลงเครื่องอื่นมันยังบาดเจ็บไม่พอ Xbox เองก็ดันมีนโยบาย Game Pass ขึ้นมาอีกครับ สิ่งที่เชื่อกันว่าจะเป็นโอ้ท่าไม้ตายเป็นผลิตภัณฑ์เป็นบริการหลักที่จะเอามาปราบทุกคนบนโลกนี้ได้ อย่าง Xbox Game Pass จ่ายเงินก้อนเดียวเล่นเกมได้แบบบุฟเฟ่ โอ้โห ทุกคนตื่นตะลึงกับวิวัฒนาการตัวนี้ การลงทุนครั้งมโหฬารนี้ว่า เฮ้ย เขาไปกว้านเกมมาเยอะๆ ให้อยู่ในบริการแล้วเรามาเช่าเล่นเหมือน subscription หนังเลย มันต้องได้สิ มันต้องประสบความสำเร็จสิ ลูกค้าต้องเข้ามาอย่างถล่มทลายสิ ปรากฏว่าครับ โอ้โห เรื่อง Game Pass นี่รายละเอียดเยอะมากครับ Game Pass เนี่ยมันเปลี่ยนพฤติกรรมคนเล่นไปเลยครับ แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนเนี่ย คือคนไม่ซื้อเกมครับ ในเมื่อฉันจ่าย Game Pass แล้ว ฉันก็จะเล่นกับ Game Pass เอา แล้วมันยิ่งเราไป train ให้เขาเลิกซื้อเกมได้ กลุ่มคนที่ตระหนี่ก็จะตระหนี่มากขึ้น หมายความว่ายังไง หมายความว่าเขาก็ไม่คิดจะเติม Game Pass ตลอดเวลาครับ เขาจะเติม Game Pass เมื่อมีเกมที่เขาอยากจะเล่น และบางทีเขาก็ไม่ได้เล่นเกมมั่วซั่วไปหมด เขารออ่ะไม่มีอะไรก็ไม่เติม เอ้ยพอมีเกมเด็ดๆ ฉันก็จะเติม แล้วแทนที่เขาจะต้องซื้อเกมนั้นมาเล่น เขาจ่ายเงินด้วยราคาที่ถูกมาก เพื่อที่จะเล่นได้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่านี่เป็นปัจจัยหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้ Microsoft ไม่ประสบความสำเร็จในการขยายฐานผู้ใช้งาน Game Pass ครับ คือตัวจำนวน Subscriber ของ Game Pass เนี่ยในช่วงปีหลังไม่ได้โตขึ้นเลยนะครับ เห็นเขาบอกว่าโตแบบ flat แบบอาจจะเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่มีการขยับขึ้นอะไรแบบนี้ แล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ ในทางทฤษฎีเราก็ไม่เข้าใจเลยนะ คือมาพูดมาคิดมาฟังกันก็แบบ มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ คนไม่สมัคร Game Pass เพิ่ม เพราะอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจจริงๆ ผมเองก็หาคำตอบไม่ได้เหมือนกันครับว่าเพราะอะไรครับ นอกเสียจากนโยบายของ Game Pass เนี่ยมันเป็นนโยบายที่กัดกินตัวเองครับ คือ Xbox บอกประกาศอย่างห้าวหาญเลยว่าเกมจาก Xbox Studio ทุกเกม Day one Game Pass โอ้โห เกม Day one ลง Game Pass เช่าเล่นได้เลย ยอดขายของเกมเกมหนึ่งเนี่ยมันจะมามากที่สุดก็คือไอ้ช่วง Day one นี่แหละครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกม Triple A ที่จะต้องลงทุนมหาศาลในการสร้าง แต่พอคุณมาลง Game Pass ไปแล้วเนี่ย มันมันสูญเสียโมเมนตัมตรงนั้นครับ แล้วต่อให้มันหลุดออกมาจาก Game Pass ไปเนี่ย คนก็ไม่ได้ตามไปซื้อนะ เพราะว่ามันก็กลายเป็นเกมเก่าไปแล้ว คนก็จะไปมี mindset ว่า เอ้ย เกมมันนานแล้ว เดี๋ยวมันก็น่าจะต้องลดได้แล้วล่ะ ลดก็รอซื้อตอนลดก็ได้อะไรเงี้ย รวมไปถึงการที่มันมีเกมใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นออกมาทุกวันทุกวัน มันก็มาดึงสติดึงความต้องการให้เลือนหายจากเกมที่เคยลง Game Pass ไปตอน Day one ไปเลยนั่นเอง แล้วผมเคยเปรียบเปรยเอาไว้ว่าการซื้อเกม Day one น่ะมันคือการจ่ายยกก้อนนะครับ เจ็ดสิบ เหรียญเอาไปจ่ายไปเอาเกมมาเล่น แต่การเติม Game Pass เนี่ยมันคือการค่อยๆหยดน้ำลงไปกรอกน้ำลงไปค่อยๆกรอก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 แล้วก็รอมันเต็ม ปัญหาคือการเติม Game Pass Ultimate เนี่ยตัวหนึ่งราคา สิบเจ็ด เหรียญนะครับ อันนี้ก็คือ tier สูงสุดเลยนะ สิบเจ็ด เหรียญนะ คุณจะต้อง sub เขา ห้า เดือน Xbox ถึงจะได้เงินค่าเกม Triple A กลับมา หนึ่ง เกม ปรากฏว่าในความเป็นจริง คนที่เปลี่ยนพฤติกรรมไปแล้ว เลิกซื้อเกมแล้ว ประหยัดแล้วก็จะประหยัดมากกว่าเดิมครับ ฉันเติมทีละเดือน เกมมันเล่นได้แค่ โอ้โห บางคนเกมฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่อะไรออกมา เล่นอาทิตย์เดียวจบแล้ว ก็ไม่รู้จะเติม Game Pass มัน สี่ห้า เดือน ให้เขาได้เงินคืนไปทำไม จะไปหวังให้เขาเติมแบบ โอ้ย Year Pass เติมทั้งปี ยิ่งหนักเลยนะครับ เขาเติมกัน เก้าสิบเก้า บาท เดือนเดียวเล่นเกมเนี่ยที่ฉันเล็งไว้อยากจะเล่นเล่นจบแล้วพอละไม่เล่นละ มันเลยยากมากที่คุณจะเอาเงินคืนกลับมาให้มันได้ค่าเกมหนึ่งเกม แล้วนี่เรากำลังพูดถึงแค่เคสเกมเดียวเองนะฮะ ใน Game Pass มันไม่ได้มีแค่เกมเดียว มันมีเกมอื่นจำนวนมากที่ทยอยเข้าๆออกๆกันมานะครับ มันก็มาจบลงที่ว่าคุณซื้อทุกเกมไม่ไหวครับ คือ Xbox แม้ว่าจะรวยระดับล้านล้านยังไงก็ตามเนี่ย คุณซื้อทุกเกมบนโลก มาอยู่ใน Game Pass ไม่ไหวหรอกนะฮะ มันจ่ายกันไม่ไหวอยู่แล้วในทางความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้ ผมมองว่ากลายเป็นว่าเส้นทางที่ Sony เลือกเนี่ย Sony จะสังเกตได้เลยว่าเกมที่ Sony เอาใส่เข้าไปใน PlayStation Plus เนี่ยมันจะปนปนกันระหว่างเกมเก่ากับเกมใหม่ แต่เกมใหม่ๆเนี่ยพวกเกมฟอร์มยักษ์เขาไม่เอาเข้า เกมของตัวเองไม่เอาแน่นอนอยู่แล้ว เกมของคนอื่นก็ไม่เอาเข้าเหมือนกัน เขาจะไม่มีการเอาเกมฟอร์มยักษ์ของค่ายนู้นค่ายนี้มาใส่ เขาจะอย่างมากก็เอาอินดี้มาใส่ อ่ะอินดี้ Day One ยังพอมี หรือเกมฟอร์มยักษ์ที่นานมากๆแล้วแบบนี้มีนะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการกระตุ้นยอดอะไรกันไป ค่าใช้จ่ายที่จะต้องไปจีบเขามาลงบริการก็คงจะไม่ได้สูงมากนัก ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย จะบอกว่าเป็นความผิดของ Xbox Sony เก่งกว่า อะไรอย่างนี้ก็ไม่ถูกครับ เรากำลังเป็นคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์ แล้วมองย้อนไปในอดีตเหตุการณ์ เรารู้ข้อมูลจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยบอกได้ว่า อ๋อ สิ่งที่ Xbox ทำเนี่ย มันน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ผิด และ Sony น่าจะทำอะไรที่ถูกกว่า แต่ณวันที่ย้อนกลับไป วันที่เขาประกาศ Game Pass แรกๆเนี่ย มันไม่มีทางรู้หรอกครับ ไม่มีใครรู้หรอกครับว่า ว่าอะไรมันจะเป็นผู้ชนะในศึกครั้งนี้ เพราะว่าเรื่องมันยังไม่เกิด ใช่ไหมฮะ ตอนนั้นเราก็ยังว้าวว่า โอ้โห บริการแบบนี้มันทำได้จริงเหรอ มันโคตรล้ำเลย มันโคตรดีเลย ใครจะไปคิดว่ามันจะกัดกินตัวเองมาถึงขนาดนี้ได้ แต่อย่างไรก็ตามผมก็ต้องยกตัวอย่างเคสของ Netflix เอาไว้ครับ เพราะว่า Game Pass เนี่ยอาจจะถูกเปรียบเทียบกับพวก Subscription หนังเอาไว้มากมายนะ เพราะว่าหนังเขาทำมาก่อนเนาะ Netflix เนี่ยถ้าเราดูเขา เขาก็ไม่ได้มีหนังฟอร์มใหญ่อะไรมากมายนะครับ คุณภาพของ Netflix หนังในนั้นเนี่ย บางทีก็เป็น เอ่อ การ funding ของทาง Netflix เองให้กับ เอ่อ ทีมพัฒนาผลิตคอนเทนต์ตามประเทศต่างๆ ซึ่งผมคิดว่ามันใช้เงินน้อยกว่าการที่จะไปซื้อหนังฟอร์มใหญ่ ซื้อ Star Wars ซื้อแบบอะไรฟอร์มยักษ์ๆมาลงให้กับบริการของตัวเอง ถ้ามันเก่าแล้วก็โอเค ถ้ามันถูกก็โอเค แต่ถ้า Netflix Original Content เนี่ย เขาทำเองมันถูกกว่า แล้วนานๆทีมันก็จะมีเรื่องที่มันแบบดังเป็นพลุแตกขึ้นมา Squid Game อะไรแบบนี้มันก็เป็นกำไรของเขาไป ในขณะที่ Xbox เนี่ยมันทำไม่ได้อย่างที่ Netflix ทำเลยครับ เขาไม่สามารถที่จะเป็นหัวเชื้อหยอดลงไปแล้วมีคอนเทนต์ปรากฏโผล่ขึ้นมาเยอะๆในระดับที่มีคุณภาพได้เหมือนอย่างที่ Netflix ทำ เขาไม่สามารถที่จะสร้าง จำนวนคนที่ subscribe บริการของเขาได้มากเท่ากับที่ Netflix ทำ Netflix มีผู้ subscribe ทั่วโลกนะฮะผมไปลองหาข้อมูลดูอยู่ประมาณ สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน Xbox จะทำให้ถึงขนาดนั้นจะได้หรือ มันต้องเป็นสเกลขนาดนั้นเพื่อที่จะให้เหมือนกับเครื่องจักรขนาดมหึมาของเขาเนี่ยให้มันไหลต่อไปได้ให้มันเดินต่อไปได้เนี่ย ผมมองว่ายากมาก เพราะ entry point มันผิดกัน Netflix เขาไม่จำเป็นที่จะต้องมี device อะไรที่มันแพงๆ เขาก็สามารถที่จะ เข้าถึงได้ คน subscribe ก็เข้าถึงบริการได้อย่างง่ายมาก ในขณะที่ Xbox มันไม่เหมือนกัน มันต้องมีเครื่องเล่นนะครับผม ซึ่งกลุ่มคนที่เข้าถึงมันผิดกันมากๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ประเด็นปัญหาต่อมา ผมคิดว่าเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และสิ่งที่ทำให้เกมเมอร์ รวมไปถึงอุตสาหกรรมเกมไม่พอใจแล้วก็กลัวมากที่สุด นั่นก็คือการที่ Xbox เนี่ยสูญเสียจิตวิญญาณของตัวเองไปเรียบร้อยแล้วครับ คือ Xbox เนี่ยเป็น ค่ายเกมที่เกิดขึ้นมาหลัง Nintendo หลัง Sony PlayStation คิดดูดีๆนะแต่เขาก็ยังเกิดขึ้นมาได้นะครับ ถามว่าณวันนั้นน่ะ Xbox มันมีอะไรที่สามารถที่จะเบียดตัว แทรกขึ้นมาจาก สองยักษ์ใหญ่ที่ครองตลาดกัน แทบจะทั้งหมดของเกมคอนโซลอยู่แล้ว แต่ทำไม Xbox แทรกตัวขึ้นมาได้ ผมคิดว่า Xbox เองมันก็มีจุดขายอยู่ณวันนั้นครับ คือการเป็นคนที่เกิดใหม่ เหมือนกับเป็นเด็กใหม่ หน้าใหม่สด เปรี้ยว คิดนอกกรอบ อินดี้ อยากทำอะไรทำเลย ทำอะไรแปลกๆ แผลงๆ มีลูกเล่น ลูกล่อลูกชน มีเสน่ห์ อะไรที่มันแตกต่างจากสิ่งที่ Nintendo หรือว่า Sony ทำ ลองนึกย้อนกลับไปว่า Xbox นะวันแรกๆ ในยุค Xbox ตัวแรกนะ Original แล้วก็ยุค สามหกศูนย์ ซึ่งถือว่าเรืองรองที่สุดของพวกเขา พวกเขาเป็นผู้นำด้านเกม Multiplayer พวกเขาเอ่อทำให้เกมการเล่นเกมออนไลน์ หรือระบบ Voice Chat เนี่ยมันเป็นมาตรฐานของการให้บริการเกมในปัจจุบันเอ่อพวกเขาใช้สื่อแบบ ดี วี ดี ซึ่งมันถูกกว่า Blu-ray ในสมัยนั้น พวกเขามีเครื่องที่ Developer ทำเกมลงได้ง่าย อะไรต่างๆ ปัจจัยต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันขมวดรวมกันทำให้ Xbox เนี่ยมันเป็นเครื่องที่ Developer ก็ชอบ คนเล่นเกมก็รัก แต่ในปัจจุบันนี้ Xbox กลายเป็นค่าย Publisher Triple A ทั่วๆไปหนึ่งทีมแล้วครับ อ่ะนายเกมประสบความสำเร็จไหม นายทำงานได้ดีไหม นายทำเกมตรงต่อเวลาหรือเปล่า ออก แล้วเป็นยังไงผลตอบรับดีหรือเปล่า ไม่ได้ตัดทิ้ง แล้วเสน่ห์ของ Xbox ในปัจจุบันนี้ มันคืออะไร คือเครื่องของเขาหรือแม้กระทั่งการรูปแบบการบริหารจัดการเนี่ย มันทำให้ ไม่ได้ต่างอะไรจากสตูดิโออื่นๆเลยนะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้ Xbox นั้นได้รับการพูดถึงน้อยลงไปเรื่อยๆ เสื่อมความนิยมลงไปเรื่อยๆ ในสายตาของเหล่าเกมเมอร์นะครับ แล้วซ้ำร้ายนะฮะ ไอ้เจ้าสตูดิโอ Triple A ตัวนี้มันดันไม่ค่อยจะมีเกมออกซะด้วยครับ คือถ้าเกิดว่าคุณจะเป็นสตูดิโอ Triple A ทั่วไปเนี่ยเขาก็ต้องมีเกมออก แต่พอคุณไม่มีเกมออก มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณไม่เหลืออะไรเลยครับ เอาล่ะ ที่ผมไล่ยาววาดภาพใหญ่มาทั้งหมดเนี่ย สรุปสุดท้ายแล้วผมมองว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาของแค่ Xbox เท่านั้นหรอกครับ มันเป็นปัญหาของอุตสาหกรรมเกมโดยรวม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าปัญหาในลักษณะนี้มันเกิดขึ้นกับ Publisher Triple A ค่อนข้างจะเยอะ ไม่ได้บอกว่า Indie ไม่มีปัญหานะ Indie ก็บ้าคลั่งเลือดสาดพอกัน แต่มันเป็นปัญหาคนละแบบคนละสเกล แต่ปัญหาแบบที่ Xbox กำลังเจอเนี่ย มันเป็นปัญหาของ Publisher Triple A ที่อุ้ยอ้ายเกินไป เชื่องช้าเกินไป ตอบสนองกับสิ่งต่างๆได้ช้าเกินไป ใช้เงินเยอะไป และเสี่ยงได้น้อยเกินไปนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเวลาหรือว่างบประมาณที่จะใช้ในการสร้างเกม Triple A ขึ้นมาสักเกมเนี่ย มันจะต้องมากมายขนาดไหน เราก็คิดไม่ออก หรือว่ามันจะยุ่งยากขนาดไหน เราก็คิดไม่ออก แต่ถ้าคุณจะอยู่รอดในสถานการณ์ปัจจุบันที่วงการเกมมีอะไรแปลกใหม่เกิดขึ้นทุกวัน คือการที่ Microsoft มาบอกว่า เอ้ย อุตสาหกรรมเกมมันชะลอตัว มัน มันซบเซาแล้ว มันไม่อู้ฟู่เหมือนสมัยก่อน อันนั้นคือในสายตาคุณนะ ในสายตาเกมเมอร์ไม่ใช่เลยนะครับ คุณดูเกมออกทุกเดือนทุกเดือนที่ออกมา เรามีอะไร เรามี Hades เรามี Helldivers เรามี Palworld เรามีเกมดีๆ หมุนเวียนล่อตาล่อใจ ไม่ว่าจะใหญ่เล็ก มันมีปั๊มออกมาเรื่อยๆ คุณเองนั่นแหละที่ทำออกมาแล้ว keep up ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะบริษัทพวกนี้เขาปรับเปลี่ยนนโยบายได้ช้า เพราะว่ามันเป็นหน่วยงานที่มันใหญ่เกินไป มีคนเกี่ยวข้องเกินไป เงินมันเกี่ยวข้องเยอะเกินไป มันตัดสินใจปุบปับอะไรไม่ได้ มันก็ต้องทำซ้ำเดิมๆ อย่างที่เขาเคยทำ แล้วมันก็ยากขึ้นเรื่อยๆ มันต้นทุนสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าบริษัท Triple A เหล่านี้ไม่ปรับปรุงตัว ผมคิดว่าภายในช่วงเวลาปี สอง ปีนับจากนี้ มันก็คงจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นอีกครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Coolerist Co-op Podcast ในตอนนี้ ทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรก็มาโพสต์คอมเมนต์พูดคุยกันก็แล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้าก่อนจากกันไปก็อย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ